เป็นนอนน้ำดัง ไปไปพาลูกน้องเจ้าเมื่อย <laughs> นอนน้ำเต็ม ไปกินน้ำปะกินน้ำปะโอ้ยเมื่อยสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้ามื้อนี้สาวนางกะพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเลาะป่าจ้ะว่าสิได้สิมานอีหยังแน่ไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางเบิ่งจ้ะว่ามื้อนี้รอโขกรอปลาสิมานหยังแน่พอหยังสาวนางก็สิเก็บเอาเบิดเด้อจ้ะไปลุ้นกับไปชมกันจ้ะแต่ตอนนี้สาวนางมาเพาะปลาผักน้ำเนาะ
แม่นครับผม
สิเก็บผักน้ำไปหมกเที่ยงจ้ะพี่น้อง
นี่ยอดหนึ่ง
ป่าผักน้ำก็บ่ค่อยมีเนาะเขาเจ้าก็เก็บคือกันจ้ะสิเก็บเข้าไปลวกกินเขาเล่นเนาะ
แม่นครับ
หยอดก็งามอยู่ด้วยจ้ะผักน้ำมื้อนี้ก็มามาลูกๆมานำหลายคนเนาะโอ้แดนออกก่อนขึ้นนานเลยจ้ะมาหารอเดินป่าจ้ะอยู่เฮือนกับอากาศร้อนหากินข้าวปลาเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
เก็บผักน้ำไปหมกเที่ยงจ้ะกินข้าวเที่ยงผักน้ำหยอดงามๆจ้ะโอ้ยสมุนหลายแฮะผักน้ำหยอดงามๆจ้าเป็นเพื่อนโอ้ยหยอดนี่
โอ้ใหญ่แฮงเนาะ
โอ้ยอดนะเบ็ดปุ่ม อุ้ยหอดงาม เนาะ หอดบ่งาม หอด หอดงาม โอ้ย หยอดงามๆเลยจ้า อืม จอบค่ะหักก่อน ใช้ที่เอง ไหน มันแก่เนาะ บ่ได้มากเก็บโดน เป็นนอนน้ำดัง ไปไป พาลูกน้องเจ้าเมื่อย <laughs> นอนน้ำเต็ม ไปกินน้ำปะ กินน้ำปะ โอ้ยเมื่อย <laughs> อ้วนคือนอนคักแต่อ้วน
ใช่ไม่ใช่ก่อนเนาะ
จ้ะ อันนี้คือหนอกแข็ง มันแห้งแดดเนาะ แก่เบิดเนาะ
แม่น
ที่นี่ก็แก่ ยอดแก่หมดแล้ว น้ำบกเบิดเนาะ แก่เบิด ดอกงามเลย อู้น้ำกัด นี่สิ น้ำสีงาม เป็นหมก งาม
ใหญ่เนาะ
จ้ะ หอด หกเนาะ แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่ แม่น อุ้ยนี่ แม่นเนาะ มีหกเนาะ <laughs> ที่ขามขามตรงนี้เลย เป็นใบผิวขึ้นแล้วเนาะ
ตะหลังตะหลัง
แก เขาจะเอาอย่าง โอ้ยบ่ได้มาเห็นเนาะ เป็นมันคือใบเบิด
ข้างหลัง
จ้าก็หอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้าสรุปยอดได้ยอนมานมื้อนี้เลาะป่าเนาะ
แมนครับผม
ได้ผักหนามจ้ะได้ตาหนึ่งจ้ะมีแต่ยอดงามๆอยู่จ้ะเอาไปหมกกินต้ม จิ้มน้ำพริกกระแสบจ้ะกินกระปุนกระแสบหมกก็ได้จ้ะ ถ้ามากินนี่ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับส่องเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า